ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าเช้าพี่น้อง ไม่เช้าเท่าไหร่เนาะ สายแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง พูดถึงเรื่องเกษตรคือเก่า แต่คลิปนี้นี่ สิมาพูดถึง อีกมุมมองหนึ่งสำหรับการเฮ็ดเกษตรเนี่ยทำยังไง ทำให้มันไปได้ทำให้มันอยู่รอด พอให้มันพยุงไปได้เนาะ ก็คือว่าน่ะแหละคือ คือคนต่างจังหวัดหรือว่าคนแถวภาคอีสานของเราเนี่ยคือ คือมันมันไม่รู้จะทำอะไรนะพี่น้อง คือจังแบบนี้แหละทำข้าวปลูกข้าวปลูกอะไรเสร็จแล้วก็ เออมันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็มีแต่เลี้ยงวัวนั่นแหละเออก็บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ปลูกข้าวโพดปลูกเออ ผักปลูกอะไรคือมัน มันมัน มันอยู่ที่พื้นที่พี่น้องเออบางทีมันก็ไม่มีน้ำพี่น้องเออบางทีบางพื้นที่มันมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แต่มัน ไม่รู้จะเอาไปขายให้ใครพี่น้อง เออคือก็เหมือนที่ผมบอกในคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละคือ การเฮ็ดเกษตรนี่มันมันอยู่ที่พื้นที่พี่น้องเออบางบางพื้นที่นี่ มันมีตลาดใกล้ๆมันมีที่รับซื้อแม่นบ่แล้วเขาทำแบบ ทำแล้วมันมันมีที่ขายนะเอาอย่างซี้ซะมันก็พอทำแม่นบ่แต่คือจั่งแถวโซนไอ้โคราชแถวโซนไอ้โนนนิโนนดินแดงอิหยังแถวนั้นคือเขาทำแบบ ทำเป็นล่ำเป็นสันนะทำเป็นอาชีพนะพี่น้องแถวนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มันมันพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีตลาดรับส่งมันมี คือ <coughs> มันมีตลาดใกล้ๆมันมีรถวิ่งเข้ามาอย่างประมาณนั้นน่ะแหละคือมันชาวเกษตรนี่เราไม่ต้องไปวิ่งหาตลาดขายแม่นบ่คือเขาวิ่งมาหาเลยแม่นบ่แต่สำหรับพื้นที่แถวบ้านผมแบบเนี้ยมันมัน มันไม่มีตลาดพี่น้องมันอยู่ไกลนั่นแหละเออมันก็เลยทางเลือกของการเฮ็ดเกษตรมันก็เลยมันก็เลยมีน้อยพี่น้อง อืมแต่คลิปนี้นี่จะมาบอกวิธีการพี่น้องว่า เราจะทำยังไงให้เกษตรมันไปได้สำหรับก็คือว่าเนาะคือหลายครอบครัวคือประเทศไทยมัน มันเป็น อาชีพมันเป็นไอ้ประเทศเกษตรกรรมอยู่เลยแหละคือเพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เออเราเราก็จะเลิกก็ไม่ได้แม่นบ่เพราะว่าคือจังแบบนี้แหละมันมีนาเออมีนามีสวนมีไร่อยู่แล้วเนี่ยเฮาก็ต้องทำไปเออถึงมันจะไอ้ ได้เงินน้อยก็ก็ต้องต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะแต่เราจะทำยังไงให้มันอยู่ได้ก็คือ ผมก็เคยบอกแล้วแหละว่า ให้ทำแค่พอกิน แล้วอีกอย่างเนี่ยผมก็มาแนะนำว่า ให้ทำเป็นอาชีพเสริมพี่น้องให้ทำเป็นอาชีพเสริมอืมไอ้เกษตรนี่เพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเราจะมาเน้นกับเกษตรนี่ มันมันได้กำไรน้อยไงพี่น้อง พอมันได้กำไรน้อยเนี่ยมันบ่พอกินพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแนวใดก็คือเหมือนอย่างเช่นเราเราปลูกข้าวแบบเนี้ย คือระยะเวลามันก็ มันมีแค่ไม่กี่เดือนเอง สอง สาม สี่เดือนเองเนาะ เฮ็ดที่เฮ็ดนา ก็ แล้วเราไม่ได้มาดูแลทุกวันนะพี่น้อง เราเอาเวลาส่วนนี้นะไปทำอย่างอื่น อืม ก็อย่างเช่นอะไรล่ะ ก็ไปเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดงานก็คือว่านั่นแล้วแต่พื้นที่เนี่ย บางพื้นที่มันก็เฮ็ด มันก็มีหลายๆงานพี่น้อง เอาเอาเป็นว่าเราสะดวกทำงานอะไรก็เราก็เลือกงานแบบนั้นละกัน เออ แต่ว่าเกษตรให้ทำเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นพี่น้อง เออ เพราะว่ารายได้มันบ่แน่นอน เออ แล้วอีกอย่างนี่ผมคิดว่าไอ้ที่เกษตรนี่ ถ้าจะให้มันขายได้ราคาดีนี่ <coughs> ผมคิดว่ามันต้องรวมกลุ่มกันพี่น้อง เออ มันต้องรวมกลุ่มกัน เพราะว่า <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราจะไปรอแต่รัฐบาลมาอุ้ม รอแต่รัฐบาลไอ้มาช่วยเรานี่ มันก็คือว่านะปัจจุบันนี่มันมันรัฐบาลเขาก็ยุ่งยุ่งหลายหลายเรื่องอะเนาะ เออ จะให้เขามาอุ้มแต่เกษตรเราก็คงจะเป็นไปได้ยาก เออ เพราะฉะนั้นนี่หลักๆนี่ก็ชาวเกษตรนี่มันมันต้องมันต้องช่วยเหลือกันพี่น้อง ต้องต้องช่วยตัวเอง เออ ก็คือจังที่ผมเหมือนที่ผมไอ้ขายยางน่ะ คือถ้ารวมกลุ่มกันน่ะพี่น้อง เราจะมีเราจะมีเขาเรียกว่ายังไง มีกำลังที่จะไปต่อรองกับไอ้พ่อค้าได้ เออ คือจังยางนี่ยางพารานี่แถวบ้านผมแถวมุกดาหารแถวฝั่งพุ่นเนี่ย เขาจะรวมตัวกันพี่น้องขายอาทิตย์ละครั้ง อืม อาทิตย์ละครั้งขาย เออ บัดนี้เราก็สามารถเก็งราคาได้ ขอราคากับคนที่เขามาประมูลซื้อได้ เออ คือมันดีกว่าดีกว่าเราจะไปขายให้กับพ่อค้าโดยตรง ขายให้กับพ่อค้าไอ้ที่เขาแบบไปขายเวลาไหนก็ได้ ไอ้แบบนั้นน่ะ คือมันมันสิได้ถูกพี่น้อง เออ แต่ถ้าเรารวมกลุ่มกันน่ะ รวมกลุ่มกันเป็นสิบคนยี่สิบคนนะเนี่ย แล้วก็เอายางมารวมกัน เออ ขายเรากำหนดวันขายวันนั้นวันนี้ เออ แล้วให้พ่อค้ามาประมูลน่ะ อย่างน้อยๆนี่ มันได้เยอะกว่าที่เราจะเอาไปขายเดี่ยวๆเนี่ย สองบาทสามบาทเลยนะพี่น้อง เออ อย่างเช่นว่า เออถ้าเราขายให้พ่อค้าโดยตรงนี่เราได้ยี่สิบห้าบาท เออ แต่ถ้าเรารวมกลุ่มกันเนี่ย เออ เราได้ยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบแปดบาทเลยนะพี่น้อง เออ มัน มันต่างกันอยู่นะ ต่างกัน สองสามบาทเนี่ย เออ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่า โอ้ มันแค่น้อยนิด นิดหน่อย ต่างกันสองบาทสามบาท แต่ถ้ามันรวมกันนี่พี่น้อง อย่างน้อยๆนี่ เราก็ให้มันขายได้ราคาดีบ้าง แม่นบ่ เออ เพราะว่าราคายางนี่มันเราจะให้รัฐบาลช่วยอย่างเดียวนะ ก็เบิ่งว่าพี่น้อง ในปัจจุบันนี้รัฐบาลเขาก็ เขาก็ไม่ได้มาจริงจังอิหยังมากมายพี่น้อง เขาก็มาจริงจังแต่ช่วงหาเสียงว่าจะทำอย่างงู้นอย่างงั้นอย่างงี้ เออ สุดท้ายแล้วก็เบิ่งเอาว่ามันได้บ่ล่ะ ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมพี่น้อง มันพอเราไปทวงถามก็ เดี๋ยวก็สิบอกว่าการหาเสียงมันเป็นแค่วาทกรรมอีกแหละ มันก็สิเป็นจั่งซั้นอีกพี่น้อง เออ เพราะว่ารัฐบาลก็เบิ่งพี่น้อง มันปัจจุบันนี้มัน โอ้ ผมว่ามันคำพูดสวยหรูพี่น้อง อยากจะเป็นน่ะ ตอน ตอนอยากจะเป็นนี่ ทั้งห้อย ทั้งสิกราบ ทั้งสิไหว้ ทั้งสิมานบ มากราบ มาไหว้ประชาชนน่ะ แต่พอได้เป็นแล้วนี่ โอ้ย เบิดเทอเลอร์พู้นน่ะ มันเบิ่ง ผมเบิ่งแล้ว โอ้ย เนาะ สุดท้ายแล้วนี่เราต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักอะไรพี่น้อง เออ เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกแหละ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด เออ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดเกษตรทำได้พี่น้อง ทำแค่พอกิน เริ่มจากทำแค่พอกินก่อน เออ แล้วก็ถ้าอยากสิให้มันขายได้ราคาก็ต้องร่วมกลุ่มกันพี่น้อง ร่วมกลุ่มกัน เออ ต้องสามัคคีกันนั่นแหละว่าง่ายๆ เออ ถ้า ถ้าไม่สามัคคีกันก็ มันก็สิยากอยู่พี่น้อง เออ เราจะให้แต่คนอื่นช่วยมันก็บางครั้งบางทีคนอื่นเขาก็คือว่าเขาไม่เห็นความสำคัญของเราพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเห็นความสำคัญของเราเอง เออ คือจั่งเหมือนกันกับไอ้เลี้ยงวัวที่ผมพูดไปใช่ไหม ที่ผมพูดไปว่าเลี้ยงวัวนี่มัน มัน มัน มันขาดทุน เออ มัน มัน ถ้า ถ้าลงทุนในระยะสั้นน่ะมันขาดทุนแม่นบ่ เออ แล้วเราก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็คือแบบนี้ คือเลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็เลี้ยงนี่ เลี้ยงงัวนี่ คือพยายามเลี้ยงวัวที่เป็นวัวไอ้พื้นถิ่นนะพี่น้อง วัวธรรมดาเฮานี่แหละ อย่าไปต้องไปเอาหูยงหูยาวหูสั้นอิหยังหรอก เออ เลี้ยงวัวลาดธรรมดาเฮานี่แหละ เพราะว่ามัน มันทนต่อโรคพี่น้อง เออ มันบ่ค่อยเป็นหยัง มันทนแดดทนฝนน่ะ งัว งัวพื้นถิ่นนี่ เออ งัวลาดงัวกี้เฮานี่ เออ แต่ถ้าเฮาไป ถ้า ถ้าเฮาไปซื้อไอ้ ไอ้หูยาวน่ะ หูยาวไอ้บาเล่บามันอิหยังซุมนั่นเนี่ย ไม่ แบบนั้นน่ะคือมัน มันตัวใหญ่ มัน มันราคาดีก็จริงพี่น้อง แต่พอมันลงมาคือจั่งแบบนี้น่ะ เป็นแนวใดล่ะบัดนี้ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราไปตามกระแสว่า โอ้ ซื้อวัวตัวใหญ่มาจะขายได้ราคาดี มัน คือบางทีเนี่ย วัวเนี่ยเราต้องเบิ่งว่าเขาซื้อไปทำอะไรวัว เอาไปทำเป็นอาหารพี่น้อง พอเอาไปทำเป็นอาหารเนี่ย เราจะไปซื้อตัวละแพงๆมา มันจะใช่บ่ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเรา เวลาเราเฮ็ดอิหยังนี่ เราต้องเบิ่งราคาขายพี่น้อง ราคาขายก็คือของวัวมาจากไหนล่ะ ก็มาจากเขียงเนื้อนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเนื้อกิโลนี่แหละ เออ คือเรา เราต้อง ต้องดูมุมนี้พี่น้อง เออ เราอย่าไปมองว่า โอ้ วัวตัวละแสน ตัวละล้าน แบบนั้นน่ะ คือเขาปั่นพี่น้อง เขาปั่นแบบนั้นน่ะ ถ้าไปลงทุนแบบ วัวสวยงามหรือว่าวัวแบบอันนั้นน่ะมันมันมันเสี่ยงที่สิขาดทุนพี่น้องมันเป็นกระแสเฉยๆมันเป็นกลุ่มเล็กๆพี่น้องเออแต่ถ้าเราลงทุนสมมุติว่าเราจะเลี้ยงวัวเนี่ยเราเราต้องอิงกับไอ้ราคาเนื้อเขียงพี่น้องราคาเนื้อกิโลนี่แหละเออเราต้องอิงตัวนี้พี่น้องมันมันสิมันจะไม่ค่อยขาดทุนเออเพราะว่ามันคือสมมุติว่าในเนื้อเนื้อเขียงเนี่ยโลละสองร้อยหกสิบมันบ่เฮาเฮาก็มาคำนวณเบิ่งว่างัวเฮานี่ตัวหนึ่งเนี่ยมันมันสิได้จักกิโลเออก็คำนวณแบบนี้เอาพี่น้องเออแต่ถ้า <coughs> เราไปซื้อวัวสวยงามมาเล่นวัวสวยงามแบบนั้นน่ะถ้ากระแสมัน drop ลงเนี่ยโอ้ยเจ็บโตพี่น้องแล้วอย่างนะมันวัวพวกวัวที่เขาเป็นเลือดผสมวัวมาจากต่างประเทศเนี่ยอันนั้นมันมันไม่ค่อยทนพี่น้องเออมันบ่ค่อยทนมันเป็นโรคหันโรคนี่มันไม่ทนแมลงน่ะเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็อะไรเออมันไม่เหมือนวัวไอ้พื้นถิ่นของเฮาแบบนี้วัวไอ้ <coughs> พื้นถิ่นของเฮาแบบนี้วัวกี้วัวลาดเฮาแบบนี้เนี่ยมันมันมันทนพี่น้องเออมันทนต่อโรคต่อแมลงเออแล้วอีกอย่างนี่มันก็เลี้ยงง่ายพี่น้องเออเลี้ยงง่ายพร้อมเออมันบ่ค่อยเป็นโรคหยังอะเนาะก็ลองเอาไปพิพิจารณาเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเกษตรเออทำได้แหละแต่ว่าอย่าไปอย่าไปยึดเป็นอาชีพหลักพี่น้องเออเฮ็ดเกษตรเนี่ยมันต้องยึดเป็นอาชีพเสริมซะมากกว่าผมว่ามันเหมาะกับอาชีพเสริมอะเพราะว่ากำไรมันน้อยน่ะเนาะเออมันแล้วอีกอย่างนี่บ้านนอกคอกนาเฮาก็มัน <coughs> คนเราก็ตลาดมันบ่ค่อยมีพี่น้องเออมันบ่ค่อยมีจักสิเอาไปขายให้ไผเออคือคนเขามีความรู้เขาก็อาจจะบอกว่าโพสต์ขายในโลกออนไลน์เออโพสต์ขายในไอ้สื่อโซเชียลอิหยังแบบนั้นแต่ก็คือว่าล่ะคือตาสียายสาบ้านนอกเฮามีแต่คนเฒ่าคนแก่เขาอยู่เนาะเออแล้วจะไปโพสต์ขายแนวใดลำพังโทรศัพท์ก็ <laughs> เล่นบ่เป็นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเออคือต้องดูมุมนี้ด้วยเนาะเออเพราะว่าปัจจุบันนี้น่ะบ้านนอกเราเนี่ยส่วนมากมีแต่คนแก่น่ะแหละอยู่พี่น้องเออพวกวัยรุ่นก็เขาก็มีแรงมีความรู้เขาก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเบิดพี่น้องเออส่วนมากคนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็มีแต่คนมีอายุแล้วแหละเออก็คือคือว่าล่ะคนไม่มีที่ไปแล้วน่ะเนาะเออก็คือว่าล่ะไม่มีที่ไม่มีที่ไปโอ๊ยลิ้นพันก่อนพี่น้อง <coughs> ไม่มีที่ไปก็เพราะว่าหมดแรงพี่น้องเออหมดแรงหมดอายุแล้วเออก็แต่ละคนก็ปลดเกษียณแล้วสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้วแม่นบ่แต่ละคนก็เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดไปแบบเมาะๆแมะๆนี่แหละพี่น้องเออก็สู้กันไปคือว่าแหละยึดเป็นอาชีพเสริมพี่น้องเอออย่าไปเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเถาะเกษตรเฮาน่ะเออเพราะว่าเฮ็ดไปก็อย่างที่เห็นพี่น้องทำตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายสุดท้ายแล้วก็คือเก่าพี่น้องเออคือเก่าเออก็ไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องไผสิเฮ็ดเกษตรเออทำแค่พอกินพี่น้องอย่าทำหวังรวยเลยเออเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้พี่น้องเออแต่ถ้ามีความรู้มีตลาดมีพื้นที่นี่มันก็สามารถรวยได้อยู่แต่มันก็ มันต้องเก่งอีหลีพี่น้องเฮ็ดเกษตรแล้วสิรวยต้องเก่งจริงๆเออถ้าชาวบ้านเราแบบเมาะๆแมะๆแบบนี้น่ะโอ้ยยากพี่น้อง เออก็สู้กันไปพี่น้องโอเคครับผมเล่าสู่กันฟังบ่นไปเรื่อยเปื่อยซ้ำนี่ล่ะ